ค่ะ
นะครับ ได้มาจากข้างกองสลากเพราะแม่นจากกองสลากเด้อนะครับ คนที่เพิ่นส่งมาให้นี่เพิ่นอยู่ข้างกองสลากส่งให้ปู่สถานธรรมเพิ่นถือมาแล้วแปดงวด ถือมาแล้วแปดงวดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นงวดที่เก้า
มาหอดเฮานี่คืองวดที่เก่า
มาหอดห้องเป็นงวดที่เก้า
แต่ว่าเป็นงวดแรกของเฮา
เป็นงวดแรกของเรา
เป็นงวดแรกของเรานะครับ
อ๋อ
อืม
ทีมงานเราเตรียมจะเปิดใช่ไหมนี่
เพิ่นเอาจนอิ่มแล้วเนาะ ค่ะเพิ่นกินจนอิ่มแล้วเนาะ
พร้อมจะเปิดแล้วครับนี่พร้อมจะเปิดแล้ว
เอาพร้อมจะเปิดแล้วทีมงานอยู่
ครับ
ค่ะ
หมดแล้ว
ครับผม
เปิดเผยครั้งแรก เปิดเผยครั้งแรก
นะครับ
ฮะ
เปิดครั้งแรกเผยครั้งแรก
เปิดเผยน้ำอีกครั้งแรกเอาเปิดเผยทั้งเปิดทั้งเผยละมือนี้เอา
ครับผม ครับกองรับปู่สถานธรรม
คร
อ่าพิมพ์รอเด้
นะครับผมอ้าว
ับพิมพ์รอครับ
อพี่น้องเดี๋ยวก็จะเปิดแล้ว
เดี๋ยวเปิดให้นะครับ
ผม
ผมเดี๋ยวเปิดให้ครับแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง
นะครับ
รอพิมพ์รอพิมพ์รอพี่น้อง
สักครู่ สักครู่นะครับก็จะเปิดแล้วนะครับ
อ่าที่รอนี่คือว่ายังไม่ถึงเวลาใช่ไหม
ยังไม่ถึงเวลา
ฮะ
ยังไม่ถึงเวลาเปิด
อ๋อ
อ๋อยังถึงเวลา
นะครับ
ถ้าถึงเวลาแล้วก็จะเปิด
นะครับจะเปิด
ครับ
อ๋อ
ตามที่ปู่กำหนดให้
อืม
อ๋อ
นะครับ เปิดที่ปู่
เพราะว่า
กำหนดให้ว่าจะเปิดเวลาไหนนะครับ
ปู่มอบหมายให้ออนซอนถิ่นอีสาน
ไอ้พองพอง
ไอ้พองเป็นผู้เปิด
อ้ายพองพองเนาะ
ครับผม
เป็น
อ่า
เป็นคนเปิดเนาะ
คนเปิด
ครับ
อ๋อ
แสดงว่าดวงเราดีเด้ เพิ่นจังให้
เออ เพิ่นจะให้มาเปิด
มอบอำนาจให้เพิ่นเปิดให้
ครับผม
FC เนาะ
อ่ารอสักครู่หนึ่งเด้อ
ทั้งเปิดทั้งเผยละมื้อนี้เอ้า
ครับ
ค่ะ
ทั้งเปิด
รอสัก
อ่า
ทั้งเผย
ครู่หนึ่งนะคร
คัรั้งแรก
บ พิมพ์รอพิมพ์รอ
เปิดเผยครั้งแรกเด้อค่ะ
ครับ อีกแป๊บหนึงครับพี่น้องเดี๋ยวเปิดให้เลย วันนี้แน่นอนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พอแป๊บหนึงเราไปลงคลิปต้องค่อยเปิด